อะไรดิ เดี๋ยวแล้วทำไมหน้าผมปลอมจังเนี่ยเดี๋ยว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 
ทุกคน
เดี๋ยวทำไมตาผมโตจังเนี่ย
คือคือ ผมมีปัญหากับกับ TikTok มากคือฟิลเตอร์ผมคุยกับต้ามาหลายครั้งแล้วว่าเวลาเราไลฟ์แล้วเราไปย้อนดูอะหน้าผมกลายเป็นยุงมากเลยคือหน้าผมเล็กอยู่แล้วแล้วพอไปเจอกับฟิลเตอร์อีกมันกลายเป็นแบบ
มันชอบบีบให้
มันเหมือนยุง เออมันบีบให้มันบีบให้แล้วเหมือนยุงมาก
พี่พี่ดูหน้าผมตอนนี้ดิ
ไหนมันจอมันเล็กมากจอมันเท่านี้
มันมันเล็กใช่ปะผมก็เห็นหน้าหน้าจอตัวเองเล็ก
เล็ก
เดี๋ยวมันต้องยังไง ก็
คุณไง
ไม่ใช่
เอาไม่ใช่นี่มันซูมซูมหน้าผมไม่ใช่ออกออก
เออยังไง
วิลำบาก
โอ้ลำบากเนาะ
นี่คุณ คุณนัดผมแล้วคุณเบี้ยวผมแล้ววันนี้ผมถ่ายงานแล้วผมก็รอกับรอกับช่างผมช่างหน้าแล้วก็ทุกทุกคนอยากเจอคุณหมด
ครับ ว่า
คุณก็เบี้ยวผม
คือไม่คือผมไม่ได้เบี้ยวผมต้องไปทำฟันไง
คุณเบี้ยว ทำทำอะไรก่อนนัดกี่โมง
ฮะ
นัดกี่โมงโทรไปโทรไปตั้งแต่เมื่อเช้าตั้งแต่เมื่อวานเมื่อวานบอกว่าพี่เพิร์ทอยากมาหาพี่เพิร์ทจังครับก็บอกมาสิ ก็บอกว่าตอนแรกกะจะนัดพรุ่งนี้แล้ว แล้วพรุ่งนี้มีทำงานใช่ไหม ก็เลยบอกว่าเออมามาหาวันนี้วันนี้ก็แบบอยู่ใกล้ๆดันน้องเบี้ยวผม
ไม่ ไม่ผมอยากเจอไงก็อยากเจอคุณนั่นแหละแต่ว่าผมโทรโทรไปถามแม่แล้วแม่บอกว่าคุณยุ่งมากไม่น่ามีเข้ามาถ่ายด้วยผมก็เลยอ่ะงั้นไปหาหมอฟันก่อนละกันแล้วเดี๋ยวค่อยว่ากัน
นี่ นี่ทำไมอยากเจอผมคิดถึงผมเหรอ
อยากเดี๋ยวมีจะเอาของไปคืนครับ
อันนี้ของอะไรครับ
ภูมิใจครับนี่
อันนี้
อันนี้ ยังไงเป็นไงพี่วันนี้ทำงานเหนื่อยไหมครับ
โอ้เหนื่อยวันนี้เหนื่อยมากวันนี้เหนื่อยแบบเหนื่อยมากเลย
เหนื่อยมากใช่ไหม
ใช่ อยากทำงานกับน้องแล้ว
อ๋อเดี๋ยวเอ้ยไม่มีผมไงไม่มีผม คอยช่วยชาร์จพลังไง
จริงมันไม่มีเด็กคอยป่วน วันนี้กองแบบเงียบเหงาเลย แบบเงียบเหงาเลย ดีมีพี่เปรี้ยวกับพี่ไว้อะโอ้โห พี่ไว้แกแกส่งส่งมา บอกว่า ต้าต้องมาเล่นอันนี้กับพี่แบบ เป็นแบบคอนเทนต์ คอนเทนต์อะไรสักอย่าง หนึ่งนี่แหละแล้วเขาแบบเขาชอบดูเราสองคน มากตอนเรา เราเล่นแบบ ตอนเรา เราเล่นแบบใน จี เอ็ม เอ็ม ที วี เล่นอะไรอย่างเงี้ยเขาชอบมาก
อันนี้คือ ไม่ความแบบ
ใช่ครับเปล่า
ไม่มั่นใจ
มันอยู่ที่คนหลังกล้องหรือเปล่า อันนั้นคุณตั้งพื้นไง
แบบ
ไอ้ต้าแป๊บนึงต้าอันนี้อันนี้พี่กดถูกแล้วใช่ป่ะให้มันขึ้นมาจอแค่นี้
นั่นน่ะสิพี่
ทุกคน
น้องต้า ต้องไลฟ์ก่อนไหม เน็ตเน็ต เน็ตเน็ต
เน็ตใคร
เน็ต ไลฟ์ถูกหยุดชั่วคราว คืออะไรอ่ะทำไมเขา
น้องต้าต้องเปิดไลฟ์ เองก่อนครับ ถ้าต้าไลฟ์อะฮะไลฟ์แยก
พี่เพิร์ธตั้งกล้องเถอะค่ะเวียนหัวมากค่ะ
พี่ขอโทษครับ
น้อง <laughs> น้องต้าต้อง ละขึ้นไลฟ์ด้วย ผมต้องไลฟ์ แล้วมาจอยกันเหรออ่าเดี๋ยวผม ลองนะผมลองนะ
คือไงเนี่ย
เดี๋ยวเดี๋ยวผมลองออกไปไลฟ์นะใช่ไหม แล้วเดี๋ยวผมมาจอยพี่
ได้ แล้วมันจอยยังไงแป๊บนึงนะอย่าเพิ่งทิ้งพี่กัน
อยู่อยู่คนเดียวก่อนนะจ๊ะอย่าอย่าเพิ่งเหงานะจ๊ะ
เหงาค่ะ
อย่าอย่าอย่าเพิ่งคิดถึงนะจ๊ะอย่านี้
มันต้อง เวียนหัวมากลุงโอ้โห ใจเย็นนะใจเย็นใจเย็น ผมจะทำมือนิ่งๆฮะ มีใครบริจาคที่ตั้งกล้องให้ผมไหมครับ หายเวียนหัวยัง ลุงเติมเน็ตด้วยผม ห้าจี แบบแม็กซิมัมเลยนะเนี่ย หายแล้ว เน็ตปกตินะนี่เห็นป่ะเน็ตผมดีครับ อุ้ยหมื่นสี่นี่ถือว่าเยอะใช่ป่ะสวัสดีทุกคนครับ สวัสดีทุกคนฮะ พี่ต้าไปไหน นั่นน่ะสิ อันนี้ได้ป่ะ เอ้ยได้แล้ว เอ้ย
อ่านี่เย้ได้แล้ว
กว่าจะได้
คิดถึงไหมคิดถึงไหมอันนี้
ผมคิดถึง
เมื่อกี้เมื่อกี้ผมเชิญผู้จัดคนไหนมาไม่รู้
ผู้จัดคือคืออะไรคืออะไร
เขาเขาไลฟ์อยู่แล้วผมชวนขึ้นเขาขึ้นมาไลฟ์ด้วยกัน ใครไม่รู้
แล้วมันถึงไปขึ้นไปขึ้นกับเขาแล้วเหรอ
แล้วเขาเขาอยู่ด้านด้านขวาผมแล้วเมื่อกี้แล้วเขาพูดสวัสดีครับ
อ๋อเหรอ
ผมงงเลยอะ
พี่แปลกจัด
เอ้ยมาแล้วมาแล้วโอเค
นี่ทุกคนเดี๋ยวเราจะมีมีงานกันเร็วๆนี้นะ ใช่ไหม
ใช่จ้ะ
บอก
งานอะไร
ว่า
งานอะไร
ไม่ไม่
บอก
มีให้หายคิดถึงแน่นอน
นี่
มีอีกเยอะ
จริง คือคนที่คิดถึงพวกเราอยากเจอพวกเรานะครับผม ตั้งตารอไว้ได้เลยนะฮะ
จริงพวกผมก็คิดถึงมากผมคุยกับน้องแบบน้องตลอดว่าแบบเออคิดถึงแบบทุกคนมากขอบคุณ ที่ที่ชอบพวกเรานะ
จริง
ครับอยากเจอเร็วๆนี้แล้ว เห็นเห็นแบบคนเขาชอบพิมพ์กันนะในทวิตอะว่าแบบ
อืม
เมื่อไหร่แบบเพิร์ธแซนต้าจะได้ไปไปทำงานด้วยกันอีกอะไรเนี่ยเร็วๆนี้
มีมีมีเร็วๆนี้
มีแน่นอนมีแน่นอนมีแน่นอนไม่ต้องห่วง
ครับ อย่าว่าแต่พวกคุณคิดถึงผมเลยพวกผมก็คิดถึงพวกคุณเหมือนกันนั่นแหละ เนาะ
แล้วคิดถึงพี่ไหม
ก็ได้อยู่ได้อยู่
นี่ นี่นี่
ไม่เจอไม่เจอก็เหงาเหงาอยู่ ไม่มีคนคอย กวน
ไม่มีใครไม่มีใครคอยแกล้ง
เออ อันนี้คุณใช้หน้าที่การงานในทางที่ชอบดีกว่า
อะไรนะ
คุณใช้หน้าที่การงาน
ไม่ไม่ไม่ผมผมผมอืม
เนี่ยเนี่ย
ไม่จริงอืม อืม
ต้าเช็ดกล้องหน่อยลูกอ่าอ่าเช็ดเช็ดครับเช็ด ผมเช็ดแล้วมันดีขึ้นนะ ดีขึ้น
ดี
หมายถึงกล้อง
ไปถึงตาต้า ดี
พอไม่ไม่ได้อยู่ด้วยกันไม่รู้จะคุยอะไรกันเหมือนกันเนาะ
ใช่
พอคน introvert ที่ไม่ค่อยพูด
ไม่แต่
สองคนมาไลฟ์ด้วยกัน
ก็ถือว่าแบบพวกเราพูดเก่งขึ้นเยอะนะพี่ก็ตั้งแต่แบบตั้งแต่เจอน้องก็คือแบบ ก็พูดเก่งขึ้น
อืม
ด้วยแบบด้วยแบบอย่างสายรหัสเราก็สนิทกันหมดอะแบบทุก
อ่าใช่
แล้วก็ จริงๆตอนแรกผมก็เป็นเด็กเด็กเงียบๆครับ
ทุกคนทุกคนคืออันนี้ต้องเล่าไอเดี๋ยวผมเป็นคนเล่าให้
ตาตาตาเล่าตาตาเล่า
คือตอนแรกอะ <laughs> ตอนแรกที่ผมเจอพี่เพิร์ดแล้วยังไม่ได้เข้าสายรหัสแบบยังไม่ได้เข้ากล้องสายรหัสอะไรเงี้ยพี่เพิร์ดเป็นคนนิ่งมากและแบบ
อืม อือฮึ
จะดูมีความเป็นเป็นคนแบบมีมาดอะไรอย่างเงี้ยเออ
เหรอมีบ้านเหรอ
เออมี
ไม่เพราะทุกคนพูดแบบนี้กันหมดเลยนะอ่ะแล้วไงต่อ
ใช่แล้วพอ สักพักหนึ่งเริ่มเข้ากองสายรหัสเทวดาเริ่มเจอพี่บุ๊กเริ่มเจอพี่จูอ่ะพี่จูนี่ตัว
อืม อันนั้นหนักอันนี้เขาเรียกว่าหนักอาการหนักเข้าขั้น
สำคัญ เลย เป็นเป็นหัวโจหัวโจคนเนี้ย
เกินเยียวยา
แล้วหลังจากนั้นพี่เพิร์ดก็เริ่มเปลี่ยนไปครับทุกคน
เริ่มเปลี่ยนไป
เริ่มเริ่มเปลี่ยนไปในทางที่ ทางที่ดีขึ้น
ดีขึ้น
เป็นคน กล้าแสดงออกมากขึ้นเป็นคน
อ่ะ
extrovert มากขึ้น
extrovert มากขึ้นเลย เขาบอกคนเราสามารถปรับเปลี่ยนได้ตลอดนะไม่ว่าจะเป็น introvert หรือ extrovert ไม่อยู่ที่ว่าเราจะสสบายใจกับใคร
ใช่ อืม
นั่นแหละ
แสดงว่าพี่จะสบายใจกับผมไหมแม่
Love you Buffalo <laughs> ดูยัง
ดูแล้ว
หน้าหน้าหน้าผมตอนถ่ายตอนนั้นคือแบบน่าน่าจะง่วงมากเลยตอนนั้นน่ะ ใช่ป่ะวันนั้นเราแบบเราทำอะไรกัน
แล้วคุณทำหน้าซึนมากอ่ะ
ทำอะไรกันเยอะมากแล้วตอนนั้นน่ะเบลอร์แล้วแบบตอนถ่ายรายการอ่ะเริ่มเบลอนะดูจากตาแบบ น่าจะแบบท้ายๆแล้ววันนั้นเราทำเยอะมาก คุ้นกันนานแล้วอันนั้น
เราถ่ายนิตยสารด้วยวันนั้นอะ
ครับ Love you Buffalo
Love
เราพูดดิเราพูดดิ
love you love you บอกเขา
นี่ สวัสดีอะไร
สวัสดีเพิร์ธซานต้า
นี่
สวัสดีซานต้าเพิร์ธได้ไหม
อะไรนะ
สวัสดีซานต้าเพิร์ธได้ไหม
ก็ได้ก็มามาสิ คุณซันต้า คุณรู้จักแบบซ้ายแบบชิดขอบโลกอะแบบชิด
ได้
จนจะตกโลกอะ
เดี๋ยวผมตามคุณไปที่ขอบโลกเลย
นี่ แล้วผมบอกแล้วผมก็จะใกล้แบบเปิดสกาเลตแล้วผมต้องฟิตกล้ามเนี่ย
มาแข่งกับผมปะล่ะ
โอ้โหต้ามา <laughs> เฮ้ยพาไปฟิตหน่อยสิ
เฮ้ยได้ดิเออวันไหนไปฟิตเนสกันไหม
อุ้ย ตายแล้ว อยู่กับแม่แอดวันนี้พี่ไปถ่ายงาน
อ๋อต้องถอดใช่ไหม
ใช่วันนี้พี่ถ่ายงานลืมอ่ะอยู่กับแม่แน่เลย
ต้องใส่นะต้องใส่ด้วยนะ
แม่แอดแอบเอาไปใส่แล้วทุกคน
แม่เก็บไว้ดีๆนะครับผมรู้ว่าแม่ดูอยู่ วันไหนวันว่างว่างๆเราหาวันไปฟิตเนสกันไหมพี่ชัย
ไม่ไปไป บ้านพี่ก็มีนะมามาไหมล่ะ มีครบเลยแหละ
มีครบเลยเหรอมี
มีครบ
มีมีแบบที่ออกกำลังกายไหล่ไหม
มี มีหมดเลย
มีหน้าอกไหม
มี
เอ้ยมีด้วยเหรอ
มีหมด
มีครบเลยเหรอ
มีครบไม่ก็มาแบกพี่ได้ไหมอ่ะ <laughs> พี่ขี้เกียจเดินอยู่ช่วงนี้
อืม
เฮ้ยแต่มันยากนะมันต้องใช้ความพยายามมากเลยนะคือแบบพี่เป็นคนไม่ชอบใช่ป่ะถ้าถ้าไม่มีงานแบบงานมาแบบคอยแบบ
นับ อืม
ว่าต้องแบบ
ต้อง
เรื่องเนี้ย character ต้องเป็นแบบเนี้ยคือจะแบบโอ้โหไม่ชอบมันทรมานมาก
มา เออ
ใช่
แต่ออกกำลังกายมันมันมันเหนื่อยมันเหนื่อยมันเหนื่อยร่างกายมันเหนื่อยจิตใจด้วย
แล้วอย่างอย่างชอบอะอย่างแบบตีเทนนิสหรือว่าแบบ อะไรพวกนี้มันยังสนุกใช่ป่ะ
อ่าใช่
ฟิตเนสมันอยู่กับที่แล้วแบบโอ้โหมัน พยายามหลายรอบแล้วมันมีแบบที่ไม่ได้เกี่ยวกับว่าต้องเล่นแล้วมีกล้ามใหญ่นะแต่แบบ
อืม อืม
เล่นแล้วหาความแบบความชอบไม่เจอเลย
อ่า
พยายามจะทำอยู่
บางคนส่วนใหญ่ก็ชอบชอบเวลาแบบเห็นหุ่นตัวเองดีอย่างเงี้ย
อืมแต่มันมีเป้าหมายนะสมมติถ้าเราทำสำเร็จได้เนี่ยโหว่ามันมันน่าจะภูมิใจอ่ะ
ผมว่าพอมองกลับไปมันมันภูมิใจในตัวเองไงที่แบบ
คุ้ม มันเหนื่อยมันคุ้มเลย
ทนได้ ใช่ เมื่อก่อนผมก็ หุ่นแห้งๆเลยอะ
เหรออันนี้คือเล่นมากี่ปีอะปีสองปีไหม
สองปีแล้วพี่โอ้โหเล่นแบบเต็มที่เลยตอนนี้ก็ยังแห้งเหมือนเดิม
ไม่ไม่ไม่แห้ง เองเหมือนเหมือนตัวอะไรนะต้า คุณเหมือนตัวอะไรนะที่ที่พี่ฟอสบอกอะ
ฮะ ฮะใส่ตามะเหรอ
ใช่ปะ
ผมผมต้องโกนหัวด้วยไหมเนี่ย
เอ้ยแต่มันเท่มันมันลีนมันถือว่าลีนมาก เออมันเท่นะมัน หลายคนอยากอยากลีนแบบเนี้ยแต่มันมันทำไม่ได้อะจริง
เก่งเก่งเก่งเออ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 อ่ะผมให้คุณใหญ่กว่าเลยผมให้คุณใหญ่กว่าเลยอ่ะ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 
รอก่อนรอก่อน เดี๋ยวพี่จะฟิตกล้ามมา
ฟิตฟิตกล้ามมาแบกผมเหรอ
เออชนเองสลบเลยอ่ะ
โอ้โห
แบก แบกได้เลย
มาดีกว่าเดี๋ยวฟิตเดี๋ยวฟิตด้วย
เออสนุกนะถ่ายสายรหัสแบบสนุกมากแต่เหนื่อยเหนื่อยครับ
เนาะ พอปิดกล้องไปแล้วใจหายมากเลยอะ
ใจหายแต่ถามว่าเหนื่อยไหมเหนื่อยมากแต่แบบมีความสุขอะคุ้มอะ
รู้สึก อืม
แบบได้เจอมิตรภาพที่ดีแล้วก็ ทุกคนแบบน่ารักอืม
จริง
กินข้าวยังทั้งคู่ผมกินแล้วครับ
ผมก็กินเรียบร้อยครับ
นี่หลายๆคนอาจจะยังไม่รู้นะเรามีซีรีส์รักครูเท่าโลกนะครับ
อืม
ใครยังไม่ได้ไปดูแบบไพลอตเราปล่อยใน จี เอ็ม เอ็ม ที วี ไปแล้ว
ได้ครับผมใน YouTube นะครับ จี เอ็ม เอ็ม ที วี Love You Teacher รักครูเท่าโลกผมเห็นคนแลกฟอลรอกันแหละ
เหรอคืออะไรอ่ะ
ใช่แล้วเขาก็จะแลกฟอร์แบบทำความรู้จักรอซีรีส์เรื่องนั้นอะไรอย่างเงี้ย
โอ้โหอีกนานอ่ะแต่ขอบคุณมากที่ที่รอพวกเรานะ
ขอบคุณมากๆนะครับ
จริงๆเพราะว่า เพราะว่าต้าต้องไปถ่ายถ่ายรีแวมใช่ไหม
ใช่
พี่ก็ต้องไปสกาเลต
อืม
แต่เราก็คือเราก็ทำงานด้วยกันนี่แหละ แล้วก็ น่าจะอีกสักพักใหญ่ๆครับ
ครับถึงเราจะแยกย้ายกันไปถ่ายซีรีส์ของใครของมันแต่เราก็คงเจอกัน แทบทุกวันอยู่ดี
ใช่ ขอบคุณครับครู
แล้วขอขอขอสำเนียงแบบในซีรีส์ได้ปะ
ขอบ ขอบคุณครับ คุณครูใช่ไหม เขินไหม เขิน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 
เกิดเกิดว้าย
แต่คุณเบี้ยวผมวันนี้คุณเบี้ยวคุณเบี้ยวผม
เดี๋ยวเดี๋ยวผมซ่อมเดี๋ยวผมซ่อมเดี๋ยวผมซ่อมเดี๋ยวเดี๋ยวไปหา
ผมรอเลย
เดี๋ยวเดี๋ยวไปง้อเดี๋ยวไปง้อ
คุณต้อง คุณต้องรีบมาง้อผมแล้วคุณซันต้า
เดี๋ยวไปง้อ อ่ะอยากอยากอยากให้ง้อไง
ได้หมดครับ ผมได้หมดเลย
ผมง้อคุณยังไงได้บ้างเดี๋ยวผมจะได้เตรียมตัวได้ปะ
ได้เลย
ผมจะได้เตรียมตัวได้ เนี่ย
แฟนคลับบอกเขียนหมดแล้ว นี่เรายังไม่ทันทำเลยเนี่ยเราคุยกันธรรมดานะเนี่ยทุกคน ลงเย็นใกล้ฉัน <laughs> ชอบมาก
เย็น อืม
ขอบคุณนะขอบคุณจริง
ใช่ครับขอบคุณ คิดถึงทุกคนนะครับอยากเจอมาก เขาบอกว่าอย่าลืมตัวเอง อย่าลืมดูแลตัวเองกินน้ำให้ครบห้าหมู่นะคะเป็นห่วง
ๆได้ฮะ
กินกินน้ำให้ครบห้าหมู่นอนให้ครบแปดแก้วแล้วก็
อืม
ดื่มน้ำวันละแปดชั่วโมงนะครับ
น้ำมาแล้วแปดชั่วโมงไม่ต้องทำอะไรเลย <laughs> ก็อุตส่าห์ตั้งใจฟัง
ผมพูดไปเรื่อยมากเลยเนี่ยตอนนี้ อันนี้คุณตั้งใจฟังจริงเหรอ
ดื่มน้ำมาแล้วแปดชั่วโมง
อืม อึ๊บ
เขาบอกว่าไลฟ์อะไรวะเนี่ยโคตรเขิน
อ้าว
พวก
เขิน
พวกผมก็เขิน
ผมยังไม่ได้ทำอะไรเลย
พวกผมก็เขิน
นี่ทุกคน ผมผมยังไม่เคยโชว์เลยผมยังไม่เคยโชว์เลย
อะไรนะ ไหน ไหนผู้โชว์เลย เฮ้ย เล่นยังเล่นยัง
เล่นแล้วสิจ้าเล่นอยู่ทุกวันโอ้โห
ฝึกอยู่ฝึกอยู่อะ
อยู่
เป็นไงแล้วเอ้ยเรามีแอมยัง
มีแล้วสิ
<laughs> ไปซื้อมาเหรอ
ได้ไงล่ะ
นี่เฮ้ยทรงโคตรได้เลยนายแม่งชาวล็อกว่ะ
เลย ใช่ปะ
เออ อุ้ยเดี๋ยวพี่พี่ไปหาซื้อแบบเดียวกันมาใช้ด้วย
เอ้ยเอาปะ
เออมันขาวดำเหมือนกันนะอยากอยากอยากใช้คู่เหมือนกันนะ
เอาจริงๆเสียงมันเพราะมากเลยนะพี่ตัวเนี้ย
ดีแต่มันต้องไป set up ถ้าถ้าไม่ว่างเดี๋ยวเอามาให้พี่ก็ได้เดี๋ยวพี่ไปจัดการให้
ได้ดิอันนี้ ก็
set up มันก็มันก็จะเล่นง่ายขึ้นมันก็จะจับแล้วไม่ไม่เจ็บมือ ตอนนี้มันความห่างสายมันน่าจะแบบมันน่าจะห่างเยอะอยู่อะเพราะว่ามาจากจาก
อ่า
จากโรงงานเลยแล้วก็เหมือนจะเซตไปแค่รอบเดียวไป ที่ก่อน
อ่า
มันยังแบบห่างๆอยู่
มันต้องลงไปโมด้วยเหรอพี่
มันไม่ได้โหมมันคือคอคอกีตาร์
อืมอืมอืม
เหมือนมัน ตามอากาศใช่ป่ะเวลาเขาส่งมาจากเมืองนอกอะคอมันก็จะคดมันก็จะโค้งแต่พี่อะเปลี่ยนเปลี่ยนสายไปให้แล้วก่อนเอาไปให้
อืม เฮ้ยขอบคุณครับพี่
ใช่
แต่เสียงดีเสียงดีเลยตัวเนี้ย
เอารอเอาขึ้นคอนเสิร์ตพร้อมกันอยู่
นะ
อืม
เฮ้ยเล่นกีตาร์สองคนนั้นเท่อะ
นะหาเพลงก่อนหาหาเพลงแบบ ที่คุยไว้สมมติถ้ามีโอกาสได้ขึ้นคอนเสิร์ตเดียวกัน สองเพลงก็คือหนึ่งเพลงก็คือให้ตาเลือกไปเลยอยากเป็นแนวได้เลย
อืม
อีกเพลงหนึ่งเนี่ยน้องมาล็อกกับพี่สักเพลงหนึ่ง
ต่างคนต่างไปอยู่ในโลกของกันและกันนี่ยังไง
อยู่ดีมาหวานเฉย
เออใช่ <laughs> อะไรวะเนี่ย แต่ผมว่ามันแน่เดี๋ยวผมเลือกเลือกเพลงเต้นมันๆเลยพี่
มันมันมัน เดี๋ยวพี่ก็เลือกล็อกมันมันเลยเดี๋ยวสัดสาด
เอา นะ
แต่บางคนชอบบอกผมเป็นลุงผมมันเป็นคน เป็นคนชอบ ชอบอะไรเก่าๆผมรู้สึกว่ามันมัน มันมีเสน่ห์นะถ้าถ้าแบบวันเดี๋ยวจะพาแบบน้องมันอยู่ในโลกอันนี้พี่ชอบฟังไวนิลใช่ไหม
อืม ครับ
มันจะเป็นแผ่นเสียงเป็นอะไรเนี่ยชอบเก่าๆมันแบบมีเสน่ห์ดิ
อ่า พี่สะสมเลยปะ
สะสมด้วยแล้วชอบแบบชอบจริงๆก่อนหน้านี้ก่อนเจอน้องแบบเป็นคนไม่ชอบไม่ชอบอะไรแบบใหม่ๆเลย
อืม
แบบเรียกว่าไม่เปิดรับเดี๋ยวแต่อันนี้คือแบบเราเราแบบเปิดรับเลยหมายถึงว่าเปลี่ยนความคิดตัวเองอะตอนก่อนหน้านี้คือไม่เอาเลยนะคือแบบ TikTok พยายามจะเล่นแหละโดนโดนแบบ พวกแบบผู้ใหญ่เขาก็บอกเออแบบเล่นนะอะไรนะแบบคนแบบวัยรุ่นเขาชอบอะไรกันแต่ก่อนหน้านี้คือผมไม่เอาเลยผมแบบรู้สึกว่า
อืม
ผมมาอยู่ในโลกของผมเองอะก่อนหน้านี้อะไร แบบอืม
ตอนตอนนี้ก็มาอยู่ในโลกโลก
นี่
แต่เอาจริงๆทุกคนทุกคนเอาจริงๆพี่เพิร์ธเป็นคนแบบ ร่าเริงสดใสอยู่แล้วนะแต่แค่ ทุกคนไม่ได้แบบเห็นบ่อยแค่นั้นเองใช่
แล้วยิ่งตอนแบบผมเข้า จี เอ็ม ที วี ใช่ป่ะ คือแบบพวกเพื่อนผมอะไรเนี่ยก็บอกว่าเจอผมครั้งแรกแบบจะคิดว่าผมแบบผมต้องหยิ่งต้องเงียบต้องนิ่งอะไรเงี้ย
ใช่ลุคลุคพี่ดูเป็นอย่างนั้นอะ
ใช่ป่ะ ทำทำไมทุกคนถึงคิดแบบนั้นวะแต่ว่าพี่ลุกลุกพี่เป็นแบบนั้นน่ะ
ลุคพี่มันดูแบบเท่ๆแบบแบดไงแบบมาด
หรอ
บ้านนิ่งๆอะไรอย่างเงี้ย
เพราะว่ารุ่นน้องไม่ค่อยมีใครเข้ามาคุยเลยถ้าแบบไม่รู้จักกันเลยเนี่ย
อืม
แต่จริงๆแบบเป็นคนไม่มีอะไรเลย
เออ
อืม
ก็ไม่ไม่มีอะไรจริง ก็สนิทง่ายนะสนิทง่ายมากพี่เพิร์ธเลย
อืมเอ้ยแต่เราสนิทกันเร็วเนี่ยเราทำงาน ทุกคนเราทำงานมากันแค่เจ็ดเดือนอ่ะ
เจ็ดเดือน
ใช่เจ็ดเจ็ดหรือแปดเนี่ยนะหกเจ็ดเดือน
เดือน
แต่สนิทเร็วมากเลย
สนิทเร็วมาก
เออพี่ไม่เคยสนิทกับใครเร็วขนาดนี้นะจริง
ทำไมอ่ะ
ๆมันคุยแล้วมันคลิกเว้ยต้าคืออย่างอย่างอย่างความชอบเราอ่ะ
อืมอืม
มันอาจจะไม่เหมือนกันนะ แต่นิสัยมันเหมือนกันเว้ยแต่ความความชอบมันอาจจะแบบโหคนละทางเลยใช่ป่ะ
ใช่
พี่ไปซ้ายพี่ไปซ้ายน้องไปขวาอะไรนะแต่
อืม
แต่นิสัยพอแบบนิสัยการที่ต้องอยู่ด้วยกันเลยนะนิสัยมันคล้ายกันแต่ความชอบไม่เหมือนกัน
ผมว่านิสัยพอนิสัยคล้ายกันมันก็ทำให้คิดกันง่ายนะ
คิดง่ายแล้วก็คุยง่ายสบายใจ
อืม เป็นคนแบบ ง่ายๆทั้งคู่อ่ะ ไปไหนไปกัน พรุ่งนี้ไปเชียงใหม่ก็ ไปมาแล้ว <laughs> ก็เคยมีมาแล้ว
วันเดียว
มันไม่ไม่ได้นัดอะไรเลยทุกคน
ไม่ได้นัดเลยเลย
คือเป็นอย่างนี้ ตอนเช้านะนั่งแต่งหน้าอยู่ทำงานอยู่ อ่ะพรุ่งนี้
อืม
อยากหาที่ทำบุญอ่ะตอนแรกไปวัดแถวๆในเมืองกัน
ใช่ ก็ตอนแรกน้องบอกว่าน้องอยากไปไหว้พระใช่ป่ะก็อะไรวะอะไรดีวะนั่งคิดอยู่
อืม อะไรดี เออเราก็ถามถามคนรอบตัวไปใช่ป่ะ
เออเราก็
ถามไปถามมา
เชียงใหม่ วิลเลียมเอสเลยวิลเลียมเอสอะบอกว่าอยากไปเชียงใหม่ไอ้ยต้องไปเชียงใหม่
คุณสองคนเหรอ
ก็เลยไป
ฉีดยาพวกเราพวกเราก็เลยต้องบินไปเลยเนี่ย
เดี๋ยวแป๊บนึงเราไปไปอาบน้ำไหม
เนาะ เดี๋ยวพี่พี่เหนื่อยด้วยให้พี่ไปพักผ่อนดีกว่า
ได้ คิดถึงทุกคนมากนะครับวันนี้เรามาไลฟ์แบบคิดถึงจริงคุยกับน้องแบบเอออยากจะมาขอบคุณทุกคน
คิดถึงให้ทุกคนเนาะ รวมผม
คิดถึงไต้ต้าด้วยครับ
ได้ เออได้ที่ต้องการแล้ว ฝันดีนะครับทุกคน
ดีจ้า
คิดถึง
แล้วกดปิดยังไงก่อนเนี่ย
นะ ก็กดไอ้รูปปิดด้านขวาบนเลยใช่พี่
ขวา
ฝันดีนะฮะทุกคนเดี๋ยวเราล่ำลากันไปนอนละเดี๋ยวให้พี่เฟิร์นไปพักผ่อนดีกว่า
เร็วๆนี้ ไม่ต้องห่วงเลยเดี๋ยวเดี๋ยวเรามีมีอะไรให้แบบหายคิดถึงอีกเยอะครับ
ใช่
ขอบคุณจริง
เราสองคนสัญญาว่าจะไม่หายกลับเข้าป่าไปอีกแน่นอนครับ
ๆใช่ครับแบบดีใจดีใจจริงที่แบบชอบแล้วก็ ขอบคุณแรงทุกแรง support มากๆนะขอบคุณที่ที่รักพวกเราขนาดนี้นะครับพวกเราก็จะ รักพวกคุณพยายามรักให้เท่ากับทุกคนน่ะซึ่งผมรู้มันเป็นไปไม่ได้หรอกที่ความรักที่ทุกคนมอบมาให้เราสองคนน่ะนะ เราแทบจะทำทำคืนไปได้แบบ ไม่เท่าทุกๆคนที่ให้มานะก็ ก็พยายามจะทำให้ได้มากที่สุดรักทุกคนมากๆครับ
ใช้คำว่าเราจะพยายามตั้งใจรักทุกคนให้ได้มากเท่าที่ทุกคนตั้งใจรักเราดีกว่า
อืมนั่นแหละ
อาจจะไม่อาจจะมากไม่เท่าแต่ว่า ตั้งใจรักเต็มที่ที่สุดเท่าที่เราทำได้แน่นอนครับ Yeah เดี๋ยวไว้เจอกันนะครับคิดถึงทุกคนนะ
เจอกันครับอย่าฝันร้ายบีเกิล
อย่าฝันร้ายนะโยธา คิดถึงนะจ๊ะไว้เจอกันใหม่เดี๋ยวไปซ่อมเดี๋ยวไปซ่อม
โทรมาน้องนัดมาเลย
ไม่งอนนะจ๊ะไม่งอนนะอ๋อโอ้งอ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 
ผมงอนครับ
งององอ
งอนเลยผมไม่ไม่ให้เห็นหน้าแล้ว
เอาเดี๋ยวเดี๋ยวไปงอเดี๋ยวไปงอ เจอกันครับ
สองทาง